คือถ้ากูเปิด topic เนี้ย กูจะโดนหาว่าเหยียดเพศปะ คือเป็นงี้เว้ย คือมี แอล จี บี ที คิว มาถามกูว่าเล่นเกมอะไรอยู่ กูก็ตอบกลับไปว่า Blue Archive มันก็ถามว่าเป็นเกมอะไร กูเลยส่งคลิปวิดีโอให้ดู และนี่คือสิ่งที่มันตอบกลับมา มึงกำลังแดกดัน มึงกำลังเหยียดกู คือกูจะอธิบายให้ฟัง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย เกมมีเป็นพันๆล้านเกม แต่มีแค่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ทำขายพวกมึงอะส่วนใหญ่เขาทำขายผู้ชายกันอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะตลาดเกมอะชายเป็นใหญ่เว้ย มึงต้องเข้าใจหน่อยว่าทำขายพวกมึงอะทำขายเกย์ทำขายตุ๊ดอะมันขายไม่ได้ มึงเข้าใจปะ ถ้ามึงอยากจะเล่นนักอะมึงไปเล่น อาร์ วี นู่นไอ้เหี้ย skin maid skin อะไรนั่นน่ะมึงก็เติมเล่นไป มึงดูเกมที่สอนให้เรียก non-binary เรียกนู่นนี่นั่นให้ถูกต้องในโลกแฟนตาซี กับเกมซามูไรคนดำที่เป็นเกย์อะมันขายออกไหมไอ้เหี้ย ตัดไปดู Blue Archive ตัดไปดู Doom ตัดไปดู Warhammer เกมที่มึงด่าว่าเป็นเกมชายแท้จัดๆ แต่มันขายได้เพราะอะไร ก็เพราะในวงการเกมพวกกูเป็นใหญ่ไง เขาต้องการเงิน เขาขายพวกกูได้ไง